สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับหนึ่งทุกคนนะคะพบกับครูเอกแล้วนะคะในการเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปการสอนออนไลน์คลิปสุดท้ายของเราแล้วนะคะหลังจากนี้เด็กๆจะได้พักผ่อนสมองเพื่อที่จะเตรียมการเรียนรู้ในภาคเรียนที่สองต่อไปค่ะ จากคลิปที่แล้วมานะคะเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ค้นหาความคิดบทที่เจ็ดความฝันเป็นจริงได้และบทที่แปดภูมิใจภาษาไทยของเราไปแล้วนะคะ สำหรับในวันนี้เราจะมาทำการทดสอบในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่กันค่ะ เราไปดูรายละเอียดที่เด็กๆจะต้องทดสอบพร้อมๆกันเลยนะคะไปดูกันเลยค่ะ สำหรับแบบทดสอบหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะจะทดสอบในสองบทค่ะคือบทที่เจ็ดและบทที่แปดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเลยนะคะบทที่เจ็ดทำการทดสอบคำศัพท์ความหมายเนื้อเรื่องอ่านเสริมคำที่มีฤรือคำที่ใช้บันบอะนอบันบันรอหันและรอรอรอหันนั่นเองค่ะ ส่วนบทที่แปดนะคะคำศัพท์ความหมายเนื้อเรื่องอ่านเสริมคำพ้องรูปและคำพ้องเสียงค่ะ จะทำการทดสอบบทละสิบห้าข้อนะคะรวมสามสิบคะแนนค่ะ ก่อนที่เด็กๆจะทำแบบทดสอบนะคะคุณครูเอมีคลิปความรู้สรุปความรู้มาให้เด็กๆได้ทบทวนก่อนสอบค่ะจะเป็นคลิปความรู้เกี่ยวกับคำที่มีฤรือคำที่ใช้บันบอะนอบันบันรอหันและคำที่ใช้รอรอรอหันค่ะ และคำพ้องรูปและคำพ้องเสียงนะคะเดี๋ยวเราไปดูคลิปความรู้พร้อมๆกันเลยค่ะไปดูกันเลยนะคะ
สิ่งที่คำข้างต้นมีเหมือนกันก็คือสระรึ รือครับ สระรึยังสามารถอ่านได้อีกสองแบบนะครับคือริกับเรอทำให้สระตัวนี้ออกเสียงได้ทั้งรึ ริ เรอ น้องๆลองออกเสียงพร้อมๆกันนะครับ รึ ริ เรอ รึ ริ เรอ มาถึงตรงนี้น้องๆคงอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าจะรู้ได้อย่างไรว่าสระรึจะออกเสียงว่ารึ ริ หรือเรอ ถ้าอยากรู้ ก็ไปดูกันเลย ออกเสียงรึในกรณีที่อยู่หน้าคำหรือตามหลังพยัญชนะคอควายนอหนูพอพานมอม้าหอหีบ เรามาดูตัวอย่างคำที่สระรึออกเสียงรึกันนะครับ รึอยู่หน้าคำเช่น ฤดูออกเสียงว่าฤดู รึตามหลังคอควาย เช่น คะฤหัส ออกเสียงว่า คะฤหัส รึตามหลังนอหนู เช่น ณฤนาถ ออกเสียงว่า ณ ฤนาถ รึตามหลังพอพาน เช่น พฤษภาคม ออกเสียงว่า พฤษภาคม รึตามหลังมอม้า เช่น มฤตยู ออกเสียงว่า มะฤตะยู รึตามหลังหอหีบ เช่น หฤทัย ออกเสียงว่า หะฤทัย สระรึออกเสียงว่า ริ ในคำต่อไปนี้ เช่น ฤทธิ์ ออกเสียงว่า ฤทธิ์ ทฤษฎี ออกเสียงว่า ทฤษฎี และสระรึออกเสียงว่า เรอ ในคำว่า เลิก ออกเสียงว่า เลิก ส่วนสระรือ อ่านได้หนึ่งเสียงคือ รือ คนเก่งลองออกเสียงตามนะครับ รือ เรามาดูตัวอย่างคำที่มีสระรือกันนะครับ ซึ่งคำนั้นได้แก่คำว่า ฤาษี ออกเสียงว่า รือสี เอ แล้วคำเหล่านี้ออกเสียงว่ายังไงนะ เราไปดูกันดีกว่าครับ บันทึก ออกเสียงว่า บันทึก บันดาล ออกเสียงว่า บันดาล บันเทิง ออกเสียงว่า บันเทิง บรรลือ ออกเสียงว่า บันลือ บันได ออกเสียงว่า บันได คราวนี้เรามารู้จักกับบันที่สะกดด้วยบอรอหันจากกลอนต่อไปนี้กันเลยครับ บรรจง บรรจุใส่ บรรทุกไว้ บรรดามี บรรเจิด บรรลุที่ บรรทัดดี สุดบรรยาย บรรพต กำหนดแน่ บรรหารแก้ รู้ความหมาย คำบันมีมากมาย เลือกมาใช้ให้เหมาะความ ทีนี้น้องๆคนเก่งลองออกเสียงตามแล้วดูนะครับว่ามีคำใดที่ขึ้นต้นด้วยบันที่เป็นบอรอหันบ้าง บรรจง บรรจุใส่ บรรทุกไว้ บรรดามี บรรเจิด บรรลุที่ บรรทัดดี สุดบรรยาย บรรพต กำหนดแน่ บรรหารแก้ รู้ความหมาย คำบันมีมากมาย เลือกมาใช้ให้เหมาะความ หาเจอกันไหมครับน้องๆ มาดูกันนะครับว่ามีคำว่าอะไรบ้าง คำที่ขึ้นต้นด้วยบันที่เป็นบรอหันในบทกลอนนี้ได้แก่ บรรจง บรรจุ บรรทุก บรรดา บรรเจิด บรรลุ บรรทัด บรรยาย บรรพต และบรรหาร เรื่องคำที่ใช้รอหัน น้องๆบอกได้ไหมครับว่ามีคำว่าอะไรบ้าง ถูกต้องครับ คำที่ใช้รอหันในบทร้อยกรองนี้ก็คือ บรรจงให้บรรเจิด จัดสรรเลิศมีจัญญา มันญาติงามจับตา เห็นกันไกลให้ระวัง พักพวกสะดวกจิต สรรพชีวิตมีความหวัง ธรรมชาติเสริมพลัง คุณธรรมประสานใจ บรรจง จัดสรร จัญญา มัญญาต กันไกร พักพวก สรรพชีวิต ธรรมชาติ คุณธรรม น้องๆครับ คำที่ใช้รอหันนั้นแบ่งได้เป็นสองแบบคือ ไม่มีตัวสะกด และมีตัวสะกด โดยแบบที่ไม่มีตัวสะกดนั้นจะอ่านออกเสียง อัน เช่น กันไกร ออกเสียงว่า กันไกร จัดสรร ออกเสียงว่า จัดสรร มันญาติ ออกเสียงว่า มันญาติ สวรรคต ออกเสียงว่า สวรรคต ส่วนรอหันที่มีตัวสะกดจะทำหน้าที่เป็นสระอะ เช่น พักพวก ออกเสียงว่า พักพวก คุณธรรม ออกเสียงว่า คุณนะธรรม ผิวพรรณ ออกเสียงว่า ผิวพรรณ นิทรรศการ ออกเสียงว่า นิทัศการ พร้อมศัพท์ ออกเสียงว่า พร้อมศัพท์ เรามาทำความรู้จักกับคำพ้องรูปกันนะครับ คำพ้องรูปคือ คำที่เขียนเหมือนกัน แต่อ่านต่างกัน และมีความหมายไม่เหมือนกัน เรามาดูตัวอย่างจากประโยคต่อไปนี้กันนะครับ ประโยคที่น้องๆเห็นอยู่ในขณะนี้ น้องๆคิดว่าคำที่เป็นตัวหนาอ่านว่าอะไร ระหว่าง เพลา กับเพลา คำตอบก็คือเพลาครับ ประโยคนี้อ่านว่าเขาบรรทุกของหนักจนทำให้เพลาเกวียนหัก น้องๆลองอ่านพร้อมกันนะครับ เขาบรรทุกของหนักจนทำให้เพลาเกวียนหัก ทีนี้ลองดูประโยคนี้แล้วลองตอบดูนะครับ ว่าคำที่เป็นตัวหนาอ่านว่าเพลา หรือเพลา คำตอบที่ถูกคือเพลา ประโยคนี้อ่านว่า เพลาเช้าอากาศสดชื่น น้องๆอ่านประโยคนี้พร้อมกันนะครับ เพลาเช้าอากาศสดชื่น น้องๆสังเกตคำที่เป็นตัวหนาของทั้งสองประโยคนี้เขียนเหมือนกันแต่ออกเสียงต่างกัน โดยประโยคแรกอ่านว่า เพลา ส่วนประโยคที่สองอ่านว่า เพลา คำว่าเพลาหรือเพลาถึงจะเขียนเหมือนกัน แต่มีการสะกดอ่านออกเสียงและความหมายที่ไม่เหมือนกัน เช่น ประโยคแรก เขาบรรทุกของหนักจนทำให้เพลาเกวียนหัก อ่านว่า เพลา เพราะเพลา หมายถึงแกนของล้อ ส่วนประโยคที่สอง เพลาเช้าอากาศสดชื่น อ่านว่า เพลา เพราะเพลา หมายถึง เวลา นอกจากคำว่าเพลาและเพลาที่ได้ยกตัวอย่างเพื่ออธิบายไปแล้ว ยังมีคำพ้องรูปที่น่าสนใจอีกหลายคำนะครับ ตามไปดูกันเลย เริ่มจาก กรี ออกเสียงว่า กรี หมายถึงกระดูกแหลมที่หัวกุ้ง เรามาดูตัวอย่างประโยคที่ใช้คำว่ากรีกันนะครับ กรีของกุ้งยาวและแหลมมาก ส่วนคำที่น้องๆเห็นอยู่นี้ ถึงแม้จะเขียนเหมือนกรี แต่ออกเสียงว่ากะรี หมายถึง ช้าง มาดูตัวอย่างประโยคกันนะครับ มีกะรีโขลงใหญ่อยู่ในป่า คำต่อมาคือคำว่า ปากเป้า ออกเสียงว่า ปากเป้า หมายถึง ชื่อว่าวชนิดหนึ่ง เรามาดูตัวอย่างประโยคที่ใช้คำว่า ปากเป้ากันนะครับ ว่าวปากเป้าลอยอยู่บนท้องฟ้า คำที่น้องๆเห็นอยู่นี้ ถึงแม้จะเขียนเหมือนปักเป้า แต่ออกเสียงว่า ปักกระเป้า หมายถึง ชื่อปลาทะเลชนิดหนึ่ง มาดูตัวอย่างประโยคกันเลยครับ ปลาปากกระเป้าเป็นปลาทะเลที่มีหนามแหลม คำต่อมาคือคำว่า สะ ออกเสียงว่า สะ หมายถึง แอ่งน้ำขนาดใหญ่ มาดูตัวอย่างประโยคกันเลยนะครับ ฉันชอบว่ายน้ำที่สระกับเพื่อนๆ คำที่น้องๆเห็นอยู่นี้ถึงแม้จะเขียนเหมือนสระแต่ออกเสียงว่าสระหมายถึงเสียงสระทั้งสามสิบสองเสียง มาดูตัวอย่างประโยคกันเลยนะครับ ฉันชอบเรียนรู้เรื่องสระในภาษาไทย และสุดท้ายคือคำว่า ปรัก ออกเสียงว่า ปรัก หมายถึง เงิน มาดูตัวอย่างประโยคกันเลยนะครับ ตาของฉันเก็บปรักไว้ในไห คำที่น้องๆเห็นอยู่นี้ถึงแม้จะเขียนเหมือนปรัก แต่ออกเสียงว่า ปรัก หมายถึง พัง คำพ้องเสียงก็คือคำที่อ่านออกเสียงเหมือนกัน แต่เขียนต่างกัน และมีความหมายไม่เหมือนกัน เรามาดูตัวอย่างคำและความหมายของคำพ้องเสียงกันนะครับ เช่นคำว่า ทุกข์กับทุกข์ ทุกข์หมายถึง ทั้งหมด เช่น เราทุกคนเป็นคนไทย ทุกข์หมายถึง ความยากลำบาก กลกับกล กล หมายถึง ชื่อมาตราแม่กล กล หมายถึง การเล่นลวงตาให้เห็นเป็นจริง กรรมกับกรรม กรรม หมายถึง งอนิ้วเข้าจดอุ้งมือ กรรม หมายถึง การงาน การกระทำ ไม่กับไม่ ไม่ หมายถึง คำปฏิเสธ ไม่ หมายถึง ลุก เผา ภูกับภู ภู หมายถึง ชื่อถั่วชนิดหนึ่ง ภู หมายถึง แผ่นดิน
เด็กๆดูคลิปทบทวนสรุปความรู้ไปแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปทำการทดสอบด้วย Google Form กันเลยนะคะ คุณครูเอขอให้เด็กๆโชคดีและตั้งใจในการทำข้อสอบด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูเอก็ขอจบการสอนออนไลน์เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้โชคดีได้คะแนนเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย